คือเกมเนี่ยครับ จะให้เราอะเล่นเป็นช่างแอร์เว้ย มาซ่อมแอร์ที่บ้านบ้านหลังนึง เขาว่าจ้างให้เรามาซ่อมแอร์กันนะครับ แต่ว่าในใบโน้ตเนี่ยมันคือว่ามีระบุไว้ให้เราอะจับหนูที่วิ่งไปมาเนี่ยใส่ไปในกล่องเพื่อให้เธอ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจับให้เธอทำไม แต่เหมือนกับว่าบ้านหลังเนี่ยกำลังเลี้ยงอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่ แต่เราเป็นเพียงแค่ช่างแอร์ เราไม่ได้ไปใส่ใจในจุดๆนั้น และพอเราได้เข้ามาในบ้านก็เริ่มเจอสิ่งแปลกๆ สิ่งผิดปกติเกิดขึ้นภายในบ้านนะครับ ไปดูกันว่าสิ่งแปลกๆ และสิ่งปกติในบ้านหลังนี้ จะน่ากลัวขนาดไหน ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยกันซ่อมแอร์ในค่ำคืนนี้ มาดูว่าจะซ่อมแอร์สำเร็จไหม ไปดูกันเลย
น่ากลัวเหมือนกันนะเวลาไอ้เหี้ย
อุ้ย
ซาวมันน่ากลัวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูสร้างกัน
เบาหรือวะดังไปมันเอฟเฟกต์หรือว่า master วะ
ศิลารหัสหนึ่งสองสามสี่ normal
มึงเอามึงเอาแค่หนึ่งสองสามพอไอ้เหี้ย
รหัสรหัส
เออเออ save ก่อนไอ้เหี้ยโอ้เสียงแค่นี้กูกลัว
มึงเจอเซิร์ฟเวอร์ปะกูเพิ่งสร้างห้องไปเมื่อกี้เนี่ย
ต้องทำไงอะกดว่าสร้างเกม
อุ้ยเสียงเสียงดังมาก กูกดสร้างเกมไปแล้วอะ
กดสร้าง
โอ้ยเหี้ยนี่มึงเฮ้ยมึงมาแล้ว
พร้อมไหม
มึงเป็นตะลุงเนี่ย
พูดเยอะไอ้เหี้ยทำไมพูดโตเป็นตัวลุงอะ
ไม่รู้ดิ
เข้าไปเลยนะรอเหี้ยอะไรอะ <laughs> ทำไงวะ <laughs> ศึกษาก่อน
เออเนี่ย กูอ่านไปรอบนึงเนี่ย งานสุดท้ายของวันนี้เจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยู่บ้านวันนี้ ดังนั้น เธอจึงให้กุญแจกับฉันมา กูอ่านไปรอบนึงไปลุยเลย
แค่ไขควงเดียวเหรอ
เดี๋ยวกูยกบันไดเข้าไปเอง
เอาเลย เป็นปุ่มกันไอ้เหี้ยกลัวหนูอะกองใส่หนูอะมันอ๋อมันให้หยิบมาใส่เนี่ยเหรอ
กล่องสนุไม่ได้เออเข้าบ้านเลย
เว้ยไอ้เหี้ยนะเสียงดังไปวะเหี้ยมันนึงกูกูเบากว่านี้
กูกูก็
เสียว
กูก็เบามาเสียงบรรยากาศลงอยู่ เข้าบ้านเลย
เหี้ย
กด Q สลับ item กด G ทิ้ง item เฮ้ยหนู
ห้าพอเอฟเฟกต์นี่มันเอฟเฟกต์นี่มันคืออะไรนะ เอฟเฟกต์นี่เสียงเสียงผีป่ะมึงมึงเบาเท่าไหร่เอฟเฟกต์มึงอะ
กูเบาบรรยากาศเหลือสามสิบ
มันเหมือนกันไอ้เหี้ย
แต่เอฟเฟกต์กู กู กูไม่ได้เบา โอ้โหอุ้ยไฟกระพริบแล้ว
สิ่งแวดล้อมกูเต็มเลยอะเอฟเฟกต์เต็มอะอะ save เลยไปเข้าเลย
ไป กูมีเพื่อนแล้วกูไม่กลัวแล้ว
เวงวัน ไอ้เหี้ยลุย
มา หลอกกูได้หลอกมาเลย
เวง เหี้ยที่เกาขอเกาเหี้ยอะไรเพิ่มเพิ่มสะดุ้งกูทำไงวะ
ติด ตั้งบันได แสงไม่พอ เปิดแสงโอเค ติดตั้งบันได อ่าติดตั้งบันไดแล้ว
แต่มันเป็นประตูออโต้
เอ้ากูไม่ได้เก็บไขควงอุ๊ยหนูหนู
ซ่อมเอง เอาเฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย ไฟไม่พอเหรอ
รอ
ซ่อมซ่อมนี่แหละ
ต้องต้องเปิดไฟด้วยป่ะเอ้าไฟดับว่ะ
กูเอง ปิดกล้องแล้ว
มันต้องมีคัทเอาท์อะไรเสียแน่เลย
เฮ้ยเหี้ย กูเอง เออวะ
เฮ้ยไฟเสียว่ะ เฮ้ยข้างหน้าตรงนี้มีสวิตช์ด้วยไม่มีเดี๋ยวกูไปเอาไขควงก่อน
ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> กู
กูไปไขควงแป๊บนึงดิกูลืมไขควง
มันจะเข้า กลัวเหมือนกันนะเว้ยไอ้เหี้ย
กูรีบอยู่ไขควงมาไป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 
บ้านนี้มันมีไอ้เหี้ย
นายช่างใหญ่ไปกูเฮ้ยใครอาบน้ำวะ
ไม่มีไอ้บ้า
แป๊บนึงทำความสะอาดก่อนเก็บขยะ
กดกดปิดดิ
ยาแก้ปวดเหรอ แต่กูเก็บไม่ได้ช่างมันเถอะ
เหี้ย
ซ่อมไม่ได้ใช่ปะต้องต้องไปดูฟิว
เหี้ยนะ เออไปไปต้องไป
ต้องไปดูฟิวซ่อมไฟ
หา เล่นอะไรได้มั้งขโมยอะไรได้บ้างเฮ้ยกล้องถ่ายรูปอะไรอะ สามารถใช้แฟลชเพื่อป้องกันตัวได้เอาไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
แล้วห้องไหนห้องไหนซ่อมไฟอะ หลอดไฟ
มึงไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
ห้องนี้ไง
<laughs> ลงลาน ไปว่ามันต้องอยู่ชั้นใต้ดิน อันนี้ลงรถเอ้ยเนี่ยอะไรวะ ไฟฟ้านี่ไงนัดนี่
เอากูกูเก็บกูเก็บหลอดไฟมาละ เปิดเลยเปิดเลย
อะไรไม่รู้อันเนี้ย
เฮ้ยเอ้ยได้ได้ได้
เออ
มันมีโน้ตด้วย
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ห้องใต้ดิน
อะไรอ่ะทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลยในคืนนั้นมีผู้หญิงน่ากลัวเข้ามาในบ้านและไล่กัดพวกเรา
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย
หลังจากนั้นทุกๆคน
เอาเฮ้ย
ก็กลายเป็นหนู
แล้วเอฟเฟกต์อะไรวะ
ฉันเห็นพวกเขากลายเป็นหนูจริงๆ ฉันเป็นคนเดียวที่รอดจากคืนนั้นมาได้ผู้หญิงน่ากลัวนั่นเข้ามาหาฉันคว้าตุ๊กตาหมีในมือฉันและหลังจากนั้นเธอก็หายไป
เข้าเฟซ ประตูแตกแม่ง
ฉันพยายามขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ฉันพูดเลย
เข้ามาดิ เหี้ยกระจกไอ้เหี้ยนั้นไอ้สัตว์
ฉันกลัวมากและไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปฉันต้องหาคนมาช่วยเพิ่มอะไรวะมันเขียนว่าทุกคนกลายเป็นหนูไอ้เหี้ยบ้าเปล่า แล้วอะไรอ่ะไฟเสกแล้วเหรอ
มันสาบอะเปล่า เออดิ
เฮ้ยอาบน้ำอ่ะมึงไปดูห้องน้ำดิ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูเองจังหวะเนี้ย
แล้วไฟไฟเสียแล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวกู เอ๊ะไอ้นั่นไอ้เหี้ยเอกูว่าเอฟเฟกต์กูกูกูเดี๋ยวกูเบาเอฟเฟกต์ลงก่อนกูเสียวไอ้เหี้ย
ต้องไปซ่อมอีกที่หนึ่งเหรอ ไอ้ที่มันซ่อมไม่ได้
กลัวแน่ๆเลย
กูถือหลอดไฟมาด้วย
มอเตอร์เอา เหี้ยนั้นไอ้เหี้ยนี่แอบปรับเสียงเบาแน่เลยกูเชื่อเลย
ไปเออกูกูก็ใช้เสียงดังอยู่ไปแล้วเราต้องรีบจบงานแล้ว ตกลงไฟมันติดยังไงเอ้ยไฟติดแล้วนี่
เอาดิ โดนก็โดนมึงกับกูก็โดนทั้งคู่นั่นแหละ
เออมึงไปเก็บมึงไปดูชั้นบนดิว่ามีมีมีแอร์ไหม
ไอ้เหี้ยนั้นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้า
หนู
อ๋อ กูเผลอไปกดผิด
เฮ้ยกู
เฮ้ย
เวงกูเวงเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้จับหนู
ใครเคาะประตูอ่ะมึงมึงมึงไปดูตรงฟิวดิ
ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยไปกูดิ
เฮ้ย งานจะได้เสร็จเร็วๆ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเวง ไหนตรงไหนอะไรเหี้ยประตูไหน
เดี๋ยวกูซ่อมซ่อมซ่อมนี้ก่อน
กูเหี้ยเลยฟังจะไหนไอ้สามสิบบาทมันน่ากลัว
อ๋อมันให้กูคลิกตามที่มันต้องการ อ่าจัดไป
กูดูต้นทางให้
เดี๋ยวกูซ่อมก่อน
เอ้ย อะไรวะ ไม่เปิดให้มึงละไอ้สัตว์ <laughs> กูกลัวเว้ย
เออกูกูซ่อมไปแล้วกูซ่อมไปแล้วเดี๋ยวกูเป็นคนซ่อมเองก็ได้
นี่กูกลัวจริง ทำเหี้ยแล้วมึงเนี่ยไอ้ที่กูไม่กล้าเล่นแล้วเนี่ยสัตว์ โดนก็โดน เสียว เอาไปละกูเปิดนี่กูเปิดเอาไปละไอ้เหี้ยมาดิ
ใครมา ใครมากดกิ่งวะ
เหี้ยนี่เปิดไปเปิด ว่าผีมันต้องไอ้นั่นน่ะนี่ไอ้สัตว์กวนตีนปะล่ะนี่ ฟิวระเบิด รอจับหนูดีกว่า
แกเสร็จแล้วแกเสร็จแล้วตัวนี้
เฮ้ยโอ๊ยไอ้ที่จับไม่ได้วะ จับยากจังวะหนูอะ
อืม
ทำไมจับไม่ได้วะ กดอะไรอะกด E หรือ F วะ
แกเสร็จแล้วแกเสร็จแล้วตัวเนี้ย
เหี้ยทำสอง ทำสองจ็อบในเวลาเดียวกันกูขึ้นบนแล้วไอ้เหี้ย โดนก็โดนว่ากูอะ
ไม่มีอะไรหรอกหน้า
เหี้ยน่ากลัวจังวะ
แกเสร็จแล้วแกเสร็จแล้ว
กูขึ้นมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยไอ้นั่นมัน
เปิดไฟดิหาเปิดไฟ
แม่งตั้งมุมแบบ มุมแบบโดนมากอะ ไอ้เหี้ย โอ้ยกูไม่กล้าเล่นเลยกูกลัว ปากเก่งจังเลยกลัว
เรียบร้อยเสร็จแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย เหี้ย เที่ยงคืนแล้ว นาฬิกา
กล้องถ่ายรูป
โอ้ยเหี้ยนะเหี้ยเหี้ยน่ากลัวจังวะ โอ้ยโอ้ย
มีมีตัวไหนวะแอร์ มึงอยู่ไหนอะ
กูขึ้นไปด้านบน กูยังไม่เข้าห้องเหี้ยเลยกูเสียว กูไอ้ไฟกระพริบตรงนั้นนะกูว่าห้องกู โดนแน่เลยวะ
ไอ้เชี่ยไม่อยากวิ่งตามหนูเลยเดี๋ยวกูยกยกบันไดไปก่อนไปเปลี่ยนอีกอีกห้องหนึ่งไป เปิดเปิดเปิดไฟดิ
แล้วมึงคิดว่าแอม แล้วมึงคิดว่าแอมอยู่ไหน
นี่ไง
เนี่ย
เออ
ไปด้วยกันเนี่ยไอ้เหี้ยโดนก็โดนทั้งคู่แล้ววะ
กูนายช่างใหญ่เว้ย ติดตั้งบันได
กูกูดูต้นทางให้ไอ้เหี้ย กูเหมือนกูไม่มีประโยชน์ยังไม่รู้หากคุณเห็นบางสิ่งอย่างน่ากลัวและยินเสียงกระซิบแปลกๆจำไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องใจเย็น อย่าเดินหรือวิ่งพวกมันตาบอดอุ้ยเหี้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ยหนู
แล้วเดินตามเสียงเท่านั้นการย่องเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อเผชิญหน้ากับมัน และดูว่าเหมือนว่าพวกมันจะอ่อนแอต่อแสงแฟลช ดังนั้นฉันจึงอนุญาตให้คุณยืมกล้องไปใช้ได้
แสงแฟลช เฮ้ย มึงต้องใช้กล้องไงล่ะแล้วไอ้โน้ตแผ่นนั้นน่ะมันเขียนว่าถ้ามึงเจอผีผู้หญิงอ่ะให้มึงส่งตุ๊กตาหมีให้ให้น้องเขาเว้ย
ข่วยเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูจับหนูได้กูจับหนูได้แล้ว
ทำไมกูจับไม่ได้วะ
มึงต้องมึงต้องเลิกเลิกถือไขควงก่อน
เร็วจังวะ เบเกอร์ไอ้นัทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะต้องไปเช็คเบเกอร์กูกูกูมากูมาเก็บหนูใส่กล่องแป๊บนึง
เฮ้ย เหี้ยเนี่ยเฮ้ยกูเจอตุ๊กตาหมีด้วย กูยืนนิ่งแล้วกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรแล้ว
รอรอกูเข้าไปก่อนก็ได้
กูก็โดนไอ้สัตว์จังหวะเนี้ย จังหวะซิทคอมมาก ตุ๊กตาหมีก็มี เอ้ย ไอ้นั่นมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเจอตุ๊กตาหมีแก
กูเจอเฮ้ยกูได้ยินเสียง
เออเสียงใครวิ่งเร็วจังวะกูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วตุ๊กตาหมีย้ายไปอยู่นั่นได้ไงวะแล้วเบเกอร์อยู่ไหนอะที่เดิมปะ
กูต้องเหี้ยอะไร
อุ้ย
กล้องอะไรเนี่ย
เว้ยเหี้ยอยู่เฉยอยู่เฉย
อะไร
ผีผู้หญิงไงเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
อะไร ไม่เห็นไอ้เหี้ย
มันไปไหนละ เมื่อกี้มันวิ่งเข้าใส่กูเลย
เนี่ยมึงโดนเนี่ย
มึงต้องกดกด คิว เว้ยให้มันกลายเป็นมือเปล่าแล้วมึงก็จะหยิบหยิบของได้
อ๋อ เออเนี่ยกูได้กล้องอะไรสัตว์มาเหี้ย
เออ ใส่ถ่านยังมึงใส่ถ่านยัง
ถ่ายแม่ง นั่นมา
มึงใส่ถ่านยัง
เหี้ยมีถ่ายไหมเหี้ยบันไลแล้วกูใส่แม็กแล้วมา
ไปมึงมีมึงมีแฟลชแล้วมึงนำไป
มันมีสี่ตอนแรกมันมีสองแปด ไปเวงไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย กล้าขึ้นเยอะเลยผีเหี้ยอะไรวะ
ไปไปไปดูเบเกอร์กันไป
เก็บไปห้องไหนวะเหี้ย
ห้องที่มีหนูเยอะๆเนี่ย
น่าจะอยู่ชั้นล่างๆมั้ง
ใช่ปะ
ว่าแน่กูโดนแล้วจังหวะเนี้ย เออเนี่ยนะไปดูเบเกอร์กัน
เออเดี๋ยวกูซ่อมเองกูซ่อมเอง
กดปุ๊บโดนแล้วมึง
มึงเต็มเต็มแฟลชเอาไว้
เออกูเอง สัตว์นะ
มันซ่อมไม่ได้วะ
แล้ว นี่กูมากับเพื่อนกูมึงโดนเอา
ทำไมกูซ่อมไม่ได้กูต้องมีของอะไรด้วยด้วยปะเนี่ย
กด E เฉยๆเอาไม่ขึ้นเลยวะ ไปนั่นกูว่าต้องไปที่อื่นละ ตามหาแหล่งที่มาของเสียง และปิดมันไหนวะ
ฮะ
ตามหาแหล่งที่มาของเสียง
เอ้ยแต่ไฟมันก็ไม่ได้เสียแล้วนี่หว่า
โอ้ยไอ้เหี้ย เหี้ย
อ๋อให้ให้ปิดโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ปะ
เหี้ย
ตัวไหนอะ
ไอ้เหี้ยมันขนลุกเลยเหี้ยมันเดินมาเมื่อกี้นี่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะตามมาดิยิมไปกูดิโดนก็โดนทั้งคู่เลยกูสะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> ขาก็สะบัดเลย
นี่โทรศัพท์โทรศัพท์ อยู่ไหนวะใครโทรมา
เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่
เออมีว่ะโดนก็โดนทั้งคู่แล้วงานเนี้ย กูดูให้กูดูต้นทางให้ผีมันเดินอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวดิ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ห้องนี้ว่าโอ้ยเหี้ยนี่ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เหยียบหมีว่ามันดัง เหี้ยกูสะดุ้งเลยกูปล่อยกล้องเลยไอ้สัตว์ ห้องน้ำบ่อยนั้นเนี่ย ไปไปด้านบนว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะแถวเนี้ยเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยทำไงวะ
อะไรอะ
อย่าเดินหรือวิ่ง
อะไรอะไรอะ ไอ้เหี้ยอย่าวิ่งให้ให้กดนั่งเหรอ อุ้ยเสียงเสียงอยู่ใกล้หูกูมาก
ช่วยย่อง เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนวะ
มึงก็ออกหาดิเอาเอาตุ๊กตาหมีไปให้มันด้วย
มึงมึงก็หยิบไปดิ
ตามหาตุ๊กตาหมีอยู่ไหนมึงเอาตุ๊ก
ตามหาตุ๊กตาหมี
<laughs> ที่มึงเหยียบอะ
เวง เฮ้ยอะไรวะมันให้กูกด อาร์ คืออะไรวะ
อุ้ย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 
อะไร
ไม่รู้ว่าใครมากระซิบไม่รู้ใกล้หูกูเนี่ย
เฮ้ยกูโดนอะไรวะเอดีเอดีดีกูโดนอะไรเฮ้ยกูโดนผีกูโดนผีมันเล่นงานกู
อุ้ยเชี่ย อุ้ยกูทำไง ไอ้เชี่ยมึง โดนผีแดกไอ้สัส
โอ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูหาไปตุ๊กตาหมีก่อน
กูโดนวะ
ไม่เป็นไรโอ้ย
เหี้ยรอบนี้ รอบนี้มืดจังวะ เปิดไฟไงวะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย กด R กด R กูกดไม่ทันกูกดไม่ทัน ไม่
ไอ้เจ๊ไอ้มีวิญญาณเหรอวะ
กู โดนแล้ว เอ ดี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 กูจะสู้กับมึง
กูไม่กลัวรอบนี้ เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกดไม่ได้วะเฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
กูจะสู้กับมึง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูกูอยู่
ไอ้เชี่ยผี
กูมองไม่เห็นวะ มาเหี้ยตอนนี้กูไม่กลัวอะไรสัตว์กูตื่นแล้วตอนนี้โดนกูก็โดนนะ
ว้ายเชี่ยเก้าอี้ ไอ้สัตว์
ไฟไม่ได้วะ
หมาดิสัตว์ กูหาตุ๊กตาหมีไม่เจอ
แบตกูก็ไม่มี
กูไปแล้วออกจากบ้านไม่ได้ยึดแม่
เฮ้ยมึงไปทำไมไวจังวะไอ้เหี้ยมันมีปุ่มอื่นปะวะ
แดกกูอีกแล้ว
เอาดิตอนตอนนี้เริ่มไม่กลัวละตอนแรกกลัว <laughs> กลายเป็นแพ้อะไรอีก เฮ้ยกูไปไหนไม่ได้เลยอะไรวะเนี่ย
มึงอยู่ไหนวะกูขึ้นไปหามึงก่อนกูชักจะหมั่นเลยนะ
วิญญาณปะวะวิญญาณปะวะกูอะ
ว้ายเชี่ย แม่งเอ้ยกูช่างแอร์นะเว้ย
เสียง
กูเชื่อไม่กูแพ้ว่ะ รอบนี้กูแพ้
เสียงใกล้กูมากอะไรไม่รู้
รอบนี้กูแพ้กูกลายเป็นหนูไอ้เหี้ยละ
มันมืด แล้วมันแล้วมันมืดมากเออเราเป็นหนูอะ
คุณกลายเป็นหนู
อ๋อเข้าใจแล้ว เอ ดี เอ ดี เอ ดี เฮียต้องสู้กับมันใช่ไหม
ไอ้ดีแล้วจังหวะหนีมันมีกด R ด้วย
อ่าโอเคอาร์แบบทางซ้ายเอาใหม่สัตว์กูไม่กลัวแล้วมาเฮีย
เริ่มใหม่เลยปะเนี่ย สร้างเกมใหม่เลยเหรอ
เออไป จัดไป
ไม่ใช่รอบนี้สร้างแบบง่ายพอละ
กูแค้นว่ะเฮีย กูจะเดี๋ยวกูจะ จัดแม่งเลยเดี๋ยวก่อนไอ้เฮีย
จัดจัดจัด
กูต้องกด สร้างหมดเลยนะต้องรหัสหรอกมันมีมึงมีเล่นกับกูแค่สองคนไอ้เหี้ยนี่
อ่าโอเคโอเค
รีเฟรชซับ
สร้างแล้ว
มีคนหาว่าเอาใหม่ไหม เออไปเขารวมเลย
กูส่งเกมนี้ให้เด็กกูมาเล่นด้วยเลย
ไอ้กู
<laughs> เด็กกูช่วยซ่อมแอร์
กูแค้นละ ตอนแรกไอ้เหี้ยกลัวมันน่ากลัวนะถ้ามีกล้องอะกู มากเลย ไป
เชื่อมันมันก็หลอนอยู่เหมือนกัน
เหี้ยเอาใหม่เลยไอ้เวียน ไหนว่าบ้านเอาไอ้เหี้ยเอาผิดบ้าน
อี ดี
กดอะไรวะกด คิว ใช่ไหมเออ เฮ้ยอะไรกูติดอะไรวะอ๋อเลยไม่พร้อมใช่ไหม
ถือไขควง อ๋อมันต้องหยิบโน้ตเพื่อเพื่อเพื่อสตาร์ทเกมก่อนแล้วก็ไป
อ่านก่อนมา ไอ้จัดไปเป็นละไอ้เหี้ย เวง
บันไดโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเขาใส่โอ้โห
เหี้ยแล้วมาดิอยากโดนมาเร็วๆดิ อยู่มีกล้องแล้วไอ้สัตว์
เปิดไฟเลยหลอดหลอดแรก
ออกมาเลย ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูซ่อมเองกูซ่อมเป็น
เหี้ยวู้ เวงเวงนี่นี่
มึงถือถือกล้องถืออะไรรอเลยก็ได้
กูทรงพลังมากตอนเนี้ย มันไม่ออกมาหรอกตอนเนี้ย
อุ้ยเชี่ยกดผิดเย็ดแม่โอ้โหเอ้ยกดผิด เปลี่ยนหลอดไฟพลาดครั้งหนึ่งก็ต้องต้องเปลี่ยนหลอดไฟเลยเนี่ยหลอดไฟ
ตอนไหนสัตว์ เออปะกูรู้ละห้องนี้
หยิบมาหยิบหลอดไฟมาละ
มาดิสัตว์อยากโดนมาเร็วๆดิ เอา เอาทำไมไม่ใช่ห้องเนี้ย
น่าจะมี มี มันเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย
นี่อ่ะ เปิดให้ละ
เอากูซ่อมเป็นละ
บ้านเฮียนี่แม่ง ตึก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 
อ้าวแสงไม่พอเฮ้ยอย่าปิดไฟเล่นดิกูซ่อมไม่ได้มองไม่เห็น
ปิดเล่น อะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้ปิดไฟเล่นไม่ได้
อยากโดนกูอยากโดนออกมาเลย ว่าพวกหนูนี่ต้องเป็นคนแน่ๆว่ะ
ใช่
ต้องมาช่วยมันเอาอีกแล้วแนวนี้แล้วกระโดดแล้วมันกระโดดก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย ใครอาบน้ำจ๊ะขอเข้าไปดูหน่อยจ๊ะ
เฮ้ยใครไม่ปิดไฟกูอีกแล้ว
กูไม่ได้ปิด
เออรู้แล้ว อาจจะเป็นอีนั่นก็ได้
กูไม่ได้ โดนกูแน่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดเดี๋ยวกูจัดมาเอง
<laughs> เก่งจังเนี่ย
เก่งมีกล้องไงมีกล้องแล้วกูเก่าไงนะ ได้หรอก อ๋อ F คือเปิดไฟอ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว อ่ะกูช่วยอ่ะกูส่องให้อ่ะ ไม่ดูต้นทางเลยผีมาด้านหลังไอ้เหี้ยนั้น
เฮ้ยของกูไม่ลงหรอกตอนนี้กูเล่นแม่งเลยสัตว์แดกกูดีนัก
กูรู้แล้วไง มาดิไม่กลัวหรอกรอบนี้ เจ๋งออกมาเนี่ย เดี๋ยวถ้าเปิดเสียงดังก็หลอนอยู่เหมือนกันนะเว้ย
อืม
บรรยากาศมัน
โอ้โหเฮียโผล่มาบนหน้าจอกูด้วย
เสียงมันทำให้กลัวเลย อืมอะไรวะ
มึงโผล่มาเมื่อกี้นี้
กูตกใจเลยเว้ยเหี้ยขนาดมันไม่ได้จำกูนะน่ะเมื่อกี้มัน กูสะดุ้งไอ้เหี้ยขากูพลิกเลยเหี้ย
เฮียโดนแดกกลายกลายเป็นหนูเลย
ตกใจจริง อืมเหี้ยกูไม่รู้ว่าแม่งแม่งโผล่มาตรงกูพอดีกูตกใจไอ้เหี้ย
เอ้ายังซ่อมไม่เสร็จเลยอ่ะ อีกนิดเดียวเองจะเต็มหลอดอยู่แล้ว ได้ได้ได้แล้วใช่ไหม
ไปก็ไม่ได้นะ
ไปต่อไปต่อ
ไปยัง
ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว
เที่ยงคืนละ
ไปห้องต่อไปกันเลย
ว่ากูเห็นมันเดินอะไรอยู่แถวนั้น เอาไอ้เหี้ยทำไมมืดๆไว้นะ
โอ้ไฟไม่พอไม่ได้เปิดสวิตช์มาดิ
แล้วบ้านเหี้ยฝรั่งเหี้ยนั้น
สวิตช์สวิตช์อยู่นี่
ชิบหายจ่ายค่าไฟมั้งไอ้เหี้ยแหล่งที่มาของเสียงไอ้เหี้ยรอบนั้นมันเดินมาตรงนี้มันชอบวนเวียนในห้องในอีเด็กนะ
กูซ่อมได้เลยไหมวะ
เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้เป็นถุงน้อง ผมจะถุงนะจ๊ะ
เออซ่อมได้ซ่อมได้ แอร์แค่สี่ตัวเองนี่ตัวที่สองละ
ครอบครัว
เฮ้ยมันมันมันตัวนี้มันจะซ่อมถี่ขึ้นเว้ย อ้าวไฟไฟกระพริบว่ะ ได้แล้วมั้ง
รอบนี้ไม่ไม่ได้มีสุ่มมาหลอกแน่นอน
เอากดผิดโอ้โหเฮียกดผิด
แตก
หลอดไฟอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่อยู่นี่เจอละ เปลี่ยนหลอดไฟ เกมง่ายๆ
เดิน เออ นะ
เฮ้ยเต็มเต็มกล้องยังเพื่อนมันบอกให้ตามหาแหล่งที่มาของเสียงอะไรก็ไม่รู้
เอ้ย ทีวีเปิดเองไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้สัตว์ตกใจเอง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ไอสัตว์หาหาหาของมาสู้มัน
กูมีกูมีกล้อง กูอยู่ไหนไหนเนี่ย
เหมือนจะถูกวาร์ปมาอยู่ในห้องนอนมันตุ๊กตาหมีอยู่ไหน
เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ
มันมันเจอแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง อยู่ห้องน้ำโอเคโอเค
มึงอยู่ไหนอะ เอามึงอยู่กูเนี่ยมึงซ้อนตัวกูอยู่
อยู่ในห้องน้ำ
วาย
เออโอ้ยกูโดนกูโดนเหี้ยกูโดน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 
สู้มันสู้มันเพื่อน
กูโดนอุ้ย
สู้มัน
อุ้ยกูสู้ได้แล้วกูสู้ได้แล้ว กูถูกต้องเลย กูต้องกดสองมือเลยเวน แล้วมามาจากไหนวะเมื่อกี้มองเห็นกล้อง
อุ้ยเชี่ยเอาดิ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 ไอ้เชี่ยเอาดิเอาดิ
เดี๋ยว กูออกมาช่วยมึงละ
เอาดิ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 
อยู่ไหน ตามร่องรอยมาอยู่ น้ำอยู่ไหน กูลงมาละกูเห็นมึงละกูเห็นมึงละ
หืมเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูรัดเลยสัตว์เดี๋ยวโดนกูเฮีย เอาดิเฮียเอาดิเอาดิยัดแม่
ตามกูตามกูตามตามมาแล้ว
หาหาตุ๊กตาหมีให้มันดิ
ไอ้เหี้ยเสียงมึง ไม่ไงสัตว์ถ่ายดิไม่เป็นไรเหรอวะไอ้เหี้ย
ตุ๊กตาหมีเราเราเราต้องหาตุ๊กตาหมี
กูถ่าย เออ หมีหมีอยู่ไหนหมีอยู่ไหน อุ้ยเหี้ยไอ้เด็กเวรเนี่ย อะไรวะมันทำอะไรวะ มามึงตามกูมา
ตุ๊กตาหมีอยู่ไหน
เฮ้ยกูเจอหมีกูเจอหมีกูเจอหมีแล้ว
จริงเหรอเก็บเก็บมาเก็บมา
เฮ้ยกูเก็บไม่ได้นำตุ๊กตาหมีไปให้เธอ
อุ้ยเหี้ยผีอยู่ข้างหน้ากูไอ้สัตว์สัตว์สัตว์
ไปเลยไปอยู่ไปอยู่
แม่งแดกกูอีกแล้วอุ้ยรอบนี้มันเก่งรอบนี้มันเก่งรอบนี้มันเก่ง
อยู่ไหนวะ ขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว
ไม่กูสู้ไม่ได้เอาหมีให้มันกดนั่งกดนั่งนั่งไว้กดนั่งไว้
อยู่ด้านบนเหรอวะนัท
กดนั่งไว้กูกลายเป็นกูกลายเป็นหนูแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาหากูแล้ว
กูกลายเป็นหนูแล้วเพื่อนมึงอยู่ไหน
ด้านบน
อยู่ข้างบนไง
ไหนว่ามันอยู่ไหนวะไอ้ผีเหี้ยโอ๊ยกูโดน
นั่นไง สู้มันสู้มัน
มึงเจอกูมึงเจอ กูจะดิ้นกูจะดิ้น กูกูดิไอ้เหี้ยอืมกูรอดกูรอดไป่ดิ
นี เอาหมีให้มันเอาหมีให้มัน
ผลักแม่งส่งไงว่าส่งหมียังไงล่ะ
มึงต้องกดกดนั่ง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 หาหามันเดี๋ยวพอเจอมันอ่ะมันมันจะแบบว่าหมอบหมอบอยู่กับพื้นแล้วมึงก็ส่งหมีให้มัน
เก็บ
เดี๋ยวกูกูช่วยหา ว่ามันอยู่ไหน
กูเจอกูเจอแล้วกูกด E เก็บแต่กูเก็บไม่ได้ไอ้เหี้ยหมีในตู้อะ
เดี๋ยวกู ตามหาผีให้
เอากูเข้ามาทำเหี้ยอะไรในนี่วะ
มันต้องเป็นแบบว่า มันต้องแบบว่าผียังยังไม่เจอมึงก่อนเปล่า เฮ้ยกูเจอกูเจอผีแล้วไอ้ล้ามันเจอมึงแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอาอีกแล้วกูเอาอีกแล้วนะไอ้เหี้ยมึงมึงอยากจะวอนกับกูใช่ไหมเฮ้ยสู้ไม่ได้วะ แข็งแกร่งเกินไอ้เหี้ย
<laughs> ตอนนี้มันเก่งเกิน
ไอ้เด็กเวร มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
เฮีย ไขควงกูกูคาบไขควงได้
กล้องไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรนอกจากมันจะคานอยู่แล้วก็ถ่ายอ่ะเออ ยากเหมือนกัน
กูกลายเป็นหนูเฮีย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะเลยยังเอาชนะไม่ได้โอเค เดี๋ยวไว้ผมจะมาแก้ตัวใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไปละ ฝันดีครับ